สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้อากาศร้อนๆพาคนสวย ลงอ่างนะคะ โอ้ยน้ำไม่ค่อยไหลนะคะน้ำไม่ค่อยไหล ใส่อ่างรอเลยนี่ใส่อ่างรอนี่ อาชีดชีดใส่เลย โอ้ยดูน้ำนะคะ ใส่ปากน้องเลย
อมที่ไหน อ๋อ
คลายร้อนกับพี่วันดีนะคะคลายร้อนกับพี่วันดี
เดี๋ยวไปคุยนะ
น้ำไม่ค่อยดึงสายมาอีกหน่อยนี่
โอเลี้ยวโอ้ยแล้วได้ไปแล้ว
ก่อนจะเล่นนะคะ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนลงไปแช่ อาบน้ำแร่แช่น้ำ <laughs> วันนี้คลายร้อนนะคะ
อืม
อุ้ยหนูเมงเดี๋ยวหนูเมงจะพา
มา มาอืม
เล่นน้ำอ่างข้างในนะคะเดี๋ยวหนูเมงก็จะพาเล่นอ่างข้างในนะคะ ส่วนนี้ก็ อ่าง ข้างนอกนะคะไว้ให้พี่บันดีนะคะส่วนคืออ่างข้างในก็จะเป็นของนุ่มเมงนะคะ น้องอาม เล่นน้ำกับน้องเลยบ่
มาลง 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 มาลงมาลง โอ้ย
น่าทำอะไรน่ะ ฮะ โอ้ยกัดสายแล้ว
โอ้ มาลง มาลง มาลง
อ่ะกลิ้งเลยพี่มันดีกลิ้งเลย
ฮะ ฮะนี่ นี่ จับกี่ให้
อืม ตอนกลางวันน้ำไม่ค่อยไหลนะคะ อาอาบด้วยด้วยกันกับน้องเลยน้องอาม
มา มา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 นี่เร็ว
โอ้ยจะไปแล้ว
มา
อยากเล่นกับเมงนะคะ
มา
เมงจะเปิดไว้ให้ข้างในนะคะเมงจะเปิดไว้ให้ข้างใน
มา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 นี่เลย เร็วเร็วเร็วมา
เออเออเริ่มเล่นแล้วเออเออ อ่าเริ่มเล่นแล้ว เออ เออพาเด็กๆคลายเครียดนะคะ
มานี่มามานี่เลย
คลายเครียดคลายร้อน
เออมา มามามา
วันนี้อากาศร้อนนะคะวันนี้เออ เออ <laughs> เออ
มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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  เออมานี่ มานี่
สนุกไหมพี่วันดี น่ะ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 ต้นกล้วยต้นกล้วยน้องเอา ไอ้
ฮะ เนี่ย นั่งลงเลย นั่งลง นั่งลง นั่งลงเลยนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลง
<laughs> เวลาพี่วันดี เดี๋ยวจะเปิดน้ำไว้ให้เหม่งในข้างในนะคะเดี๋ยวจะปล่อยอะไรให้เล่น
นั่งลง
ข้างในอ่างนะคะ
นั่งลงนั่งลง
ข้างในคอกนะคะเดี๋ยวจะเปิด
นั่งลง นั่งลง เอา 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 เออ ลง เฮ้ย
<laughs> โอ้ยอาบด้วยดูนะคะ ขี้ในในอ่างเลยโอ้ยเนาะ <laughs> พอละบอ ฮะ
ไม่กินอ่ะ
พอแล้วแหละพอแล้วแหละน้องอามเปิดน้ำออกเลย เปิดเอาน้ำเอาสายยางไว้ในอ่างนี้เลยน้องอาม ไม่นี่นี่อามนี่อ่างนี่นะ
สวัสดีค่ะก่อนพี่สวยสวัสดีค่ะก่อนไหมพี่สวย สวัสดีสวยสวย มานี่มานี่เร็ว มานี่เร็วลูกเร็ว มานี่มานี่เร็ว
เล่นแล้วก็เปิดน้ำทิ้งนะคะ โอ้ยดูน้ำเปลี่ยนสีเลย เล่นแล้วก็เปิดน้ำทิ้งนะคะ
เยอะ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  ฮะ
อ่างถังนะคะ
โอ้โหเฮ้ยยิงตรงนี้ละ
คือได้เลย
ไม่มาแล้ว โอ้ มามามา
ไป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  เอา ดินพังหมดเลย ไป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 หาคุณพ่อทางนู้นไปไปไปนี่ดิ
มา
ถอยถอยถอย ถอยเร็ว
มา
ถอย
มา
โอ้โอ้มีเด็กอยากอาบน้ำหนึ่งอัตรานะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเปิดไว้ข้างในอีกหนึ่งอ่างนะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดไว้ให้คนสวยอีกหนึ่งอ่างเล่นข้างในนะคะ
มามานี่ มา มามา เดี๋ยว มาเราทำความสะอาดเดี๋ยวมันเสร็จเลย เดี๋ยวมันต้องโบ มามาเดี๋ยว มา มามา เดี๋ยวใส่ละ
อาบน้ำเสร็จก็มาอยู่กับ นี่นุ่มเม่งกับคุณแม่ดูนะคะ ความสุขของเด็กๆ ค่ะสำหรับคลิปความน่ารักนะคะพาพี่วันดีคลายร้อนก็แม่ควานก็ขอจบเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ